สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่า พ้อกับพี่สุรชาติ PSR นะครับเจ้าของเพลง เฮาคือคนอีสานแล้วก็ บ้านเฮาอยู่ขอนแก่น อ่ายอดวิวกำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ คนกำลังเห็นไผเห็นไผก็มักตอนนี้ อ่าขออนุญาตประชาสัมพันธ์มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ข้าวนะครับ มันเหลืองแล้วล่ะ มัน เหลืองพอสิได้เกี่ยวแล้วล่ะ เป็นลางหม้องหม้องเขียวๆอยู่ก็มี คาดว่าอีกประมาณบ่เกินสิบมื้อนี่ล่ะครับ เนาะก็สิได้เกี่ยวข้าวกันแล้วดูดข้าวกันแล้ว ทางข้างๆกันทางพู้นก็ได้ยินเสียงรถ บึ้มๆอยู่ <laughs> รถดูดข้าวรถเกี่ยวข้าว มื้อเช้านี่ก็มาปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่แล้วนี่ละตากมันนี่นี่ละวัดดวงกันไป ฝนตกก็ตกเท่านั้นละ คือสิบ่ตก ฮอด สิบมื้อดอกติปีนี้ เนาะเบิ่งเอานี่ก็มีฮ่มปลูกบักม่วงไว้ ก็ร่มรื่นดีครับ มื้อมื้อบ่มีหยังดอกพี่สุรชาตินี่ ข้าราชการบำนาญ ตื่นเช้ามาก็มาเฮ็ดไร่แต่สวน เงินเดือนบ่หลายคือเพิ่น ต้องหากินกันไปเนาะ อันไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด นี่ล่ะครับ มาตัดเองใช้เครื่องตัดหญ้า สิจ้างเพิ่นก็ บ่ไหวดอก เงินบ่มี ปลูกไปเนาะครับเนาะ แต่ว่า สิพาไปนี่ มื้อนี้ มีรายการเอาปลาข่อนครับ มาหันกลับ เอาเครื่องตัดหญ้าไป เมี้ยนแล้วก็ มาเบิ่ง เห็นมันโอ้ปลามันมีน้ำอยู่ตัวนี้ซั่นเนาะ สิได้ไปเอาปลาข่อนเด้ซั่น คันบ่เอาผู้อื่นสิมาเอาดอกครับบ่แม่นหยังดอก เรื่องของเรื่องนี่ คันเราบ่เอาเขาก็สิมาเอา เนาะ ว่าแล้วก็หยิบอุปกรณ์นี่ อุปกรณ์ก็บ่หลายดอกครับคุสองอันนี่ล่ะ กับมีดนี่อันหนึ่ง <laughs> ไปแบบธรรมชาติครับเฮ็ดผู้เดียว บ่มีคลิปบ่มีเงินมีทองคือเพิ่น ว่าสิได้ไลฟ์สดเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ายอดบ่ทันได้ถึงพันว่าซั่น ยอดคนติดตามบ่ทันได้ถึงพัน ตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบสี่คน อีกแปดร้อยกว่าจั่งสิพอพัน บอกให้ เพิ่งสิกราบสิไหว้ให้ กดติดตามให้แหน่เว้ยแค่ให้เพิ่มยอดซื่อๆก็บ่มีคนกดให้ ก็บ่เป็นหยังครับแล้วแต่ศรัทธา เราอาจสิบ่ เฮ็ดบ่ดีพอเพิ่นก็บ่กดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ครับคันรู้ตนก็กดให้แหน่เท่านั้นล่ะ เนาะนี่ๆๆเอาปลาขอนอยู่นี่ คันบ่มาเอานี่บ่เกินสามมื้อนี่แห้งเบิดครับ อืม เดี๋ยว ขอวางของก่อน นั่นล่ะครับ อีกบ่จักกี่มื้อแล้วล่ะบ่เกินสิบมื้อ เพราะว่าทางพี่มันเขียวอยู่เนาะ ทางพี่เขียวอยู่ ก็เลยบ่ ดูดบ่ทันได้ได้ดอก ว่าแล้วก็สิได้เอา ปลาสักวันมื้อนี้จักสิได้บ่ได้ดอกนะเดี๋ยวจั่งเพิ่งอัน ค่อยชมผลงานเด้อเพิ่นว่า เอาเรียบร้อยครับ ได้เท่า ได้เท่านี้ล่ะ มีได้แต่ปลาค่อน้อยสามสี่ตัวแล้วก็ปลาหลด ปลาขาวปลาซิว แล้วก็กุ้งเท่านั้นแหละครับ เอ้าคันสิปล่อยทิ้งไว้ก็ตายคือเก่าหั่นล่ะ อือเอาไปเฮ็ดประโยชน์ซะ อืม <laughs> เอาเด้อครับ แซ่บนำกันเด้อเท่านี้มีเท่านี้ก็กินเท่านี้แหละเนาะ โอ้ นี่มันก็เป็นปลาธรรมชาติ เห็นแล้วก็มีความสุขไปบาปแหน่ก็ช่างมัน มีความสุขไปอั่นเถาะ โอ้ยเมื่อยคือกันเด้อครับนี่ ตาออกมาเท่านี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ครับเท่านี้ครับเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ คลิปต่อไปจั่งว่ากันใหม่ อืมปลาข้างในก็หลายอยู่ดอกพู้นน่ะข้างในคันย่างไปในย่านเหยียบเข้าซื่อครับบ่อยากไป มีแต่ตัวส่ำแขนนี่ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันเด้อครับเด้อ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองเนาะ สำหรับพี่สุรชาติก็สิขอลาไปก่อนในสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อ่าอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อรู้ตนแหน่ ยูทูบเบอร์คนยากคนจน บ่ได้ร่ำได้รวยคือเพิ่นดอก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ